เอาละครับ หลังจากที่คลิปก่อนหน้าผมได้พูด พรีวิวรายละเอียดสเปค detail ตัวรถ G350 รุ่นล่าสุดจาก Lambretta กันไปแล้วนะครับผม ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยยังไม่ดูรายละเอียด detail รอบคันก็สามารถกดดูได้ที่ปุ่มตัว i ทางด้านขวาบนเข้าไปดูพรีวิวตัวรถกันก่อนเลย ในวันนี้ตามสัญญาครับ เราจะมาพูดกันถึง feeling การขับขี่แบบสัมผัสแรกเจ้า Lambretta G350 คันนี้กันครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะ อันดับแรกเราจะพูดกันเรื่องของตัวท่านั่งกันก่อนเลยครับ เริ่มที่ความสูงเบาะของเขาอ่ะ 790 มิลลิเมตร ก็ถือว่าใกล้เคียงกับรถสกูตเตอร์อิตาลีทั่วๆไปและความสูงเท่านี้ก็สูงเท่ากับตัว X300 นั่นเลย แต่จากที่ผมได้ลองนั่งคร่อมดูตรงนี้นะครับผมกลับรู้สึกว่าช่วง ลงฝ่าเท้าผมเนี่ยครับมันดูจะลงได้เต็มกว่าตัว X300 อยู่นิดหน่อย ซึ่งคาดว่าจะเป็นในเรื่องของการดีไซน์ช่วงบริเวณปลายเบาะ ตรงนี้นะครับทำให้รู้สึกว่านั่งคร่อมได้ลงเต็มเท้ากว่า X300 แล้วกันเป็นประมาณนี้ เสร็จจุดต่อมาเรื่องอื่นๆนะครับผมว่าดูแล้วก็ใกล้ๆเคียงกันทั้งในส่วนของตัวช่วงแผงคอทางด้านบนนะครับระยะแฮนด์เนี่ยก็ถือว่ากว้างประมาณหนึ่งแต่ก็แบบไม่ได้กว้างยาวมากจนเกินไปนะครับความสูงก็เรียกว่าไล่ๆกับพวกรถยนต์เก๋งทั่วๆไปเป็นประมาณนี้นะครับถ้าเกิดขี่ลัดเลาะเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าเราอาจจะต้องมีการโยกซ้ายขวาหลบช่วงเวลารถติดจราจรสักนิดนึงลงมาที่ floorboard floorboard ของตัว Lambretta เนี่ยถือว่าเป็นข้อดีของเขาเลยคืออะไรคือนี่ครับ เขามีพื้นที่กว้างใหญ่พอสมควรทำให้เราสามารถแบบเหยียดขานะครับคือ relax ช่วงขาได้เพราะว่าหลายหลายเจ้าเนี่ยบางทีมันจะแบบเหมือน fix ตำแหน่งเท้าทำให้เราดูจะเมื่อยเท้าไปสักหน่อยครับแต่แลมเนี่ยนะเขาจะมีแผ่นที่กว้างขวางพอประมาณนอกจากนั้นเลยก็คือมีตัวนี่ครับแผ่นยางมันทำให้ grip ยึดเกาะกับพื้นผิวรองเท้าเนี่ยมันจิกเกาะได้ดียิ่งขึ้นนะครับมันดูไม่ลื่นอันนี้เป็นจุดที่ผมชอบและตรงกลางเนี่ยมันจะมี step ขึ้นมาตรงนี้ครับ แล้วก็มีโลโก้ Lambretta สิงโตเนี่ยถือว่าเป็นเอกลักษณ์ซึ่งตัว floorboard เนี่ยผมถือว่าทำได้ดีสวยงามเลยทีเดียว ด้านของน้ำหนักตัวรถครับอยู่ที่173กิโลกรัมหนักขึ้นจาก X300 13กิโลจากที่ผมได้ลองขี่นะผมรู้สึกว่ามันหนักท้ายมากพอสมควรคือถ้าเวลาเราขี่แล้วอ่ะมันไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่เพราะผมรู้สึกว่าช่วงหน้าเนี่ยจะน้ำหนักเบาครับผมทำให้เวลาพลิกโยกอะไรเงี้ยทำได้กระฉับกระเฉงพอสมควรแล้วด้านท้ายเนี่ยหนัก เนื่องจากท้ายยาวด้วยเนาะแล้วก็น้ำหนักมันทิ้งด้านหลังทั้งหมดทำให้เวลาเข็นเนี่ยจะรู้สึกหนักนอกจากนั้นเลยก็คือการขึ้นขาตั้งคู่ผมรู้สึกว่าขาตั้งคู่อ่ะมันไม่ได้ขึ้นยากนะครับแต่จังหวะที่เวลาเรา ดึงรถลงอ่ะผมรู้สึกว่าให้เรานั่งค่อมแล้วก็โยกรถไปทางด้านหน้าเนี่ยครับมันจะดึงลงได้ง่ายกว่าเพราะถ้าเกิดเราแบบยืนด้านข้างแล้วเรากระชากรถจากด้านข้างลง ผมรู้สึกว่ามันจะต้องใช้แรงมากพอสมควร ผมลองมานั่งในส่วนของตำแหน่งผู้ซ้อนให้ดูนะครับ อันดับแรกพูดถึงตัวพักเท้าก่อนเลย คือพักเท้าตัวนี้มันจะแตกต่างจากตัว X 300 ตรงที่ว่า X 300 ครับ สามารถใช้ส้นเท้าเกี่ยวออกมาได้ แต่ตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้ครับ ผมจะต้องเอานิ้วมือเนี่ยสอดเข้าไปแล้วง้างออกแบบนี้นะครับ ซึ่ง Lambretta เนี่ยจะมีข้อดีก็คือว่าพอเขากางในส่วนของพักเท้าหลังออกมา มันจะมีข้อดีตรงที่ไม่ไปเตะโดนปลายน่องของผู้ขี่ครับจุดเนี้ยคือโอเคเลย และนอกจากนั้นตัวเบาะนั่งครับ คือกว้างแล้วก็ใหญ่พอสมควรทำให้ใครที่เรียกว่าตัวใหญ่ๆนะสามารถนั่งได้เต็มก้นนะครับ อย่างผมเนี่ยยังสามารถนั่งได้แบบสบายๆเลยนะครับ เรื่องของตัวเบาะแล้วก็แฟลตทำให้มันรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่มี slope หรือ texture ที่แบบนั่งแล้วมันไม่เต็มก้นอะไรประมาณนี้ผมรู้สึกว่านั่งได้ดีมากทีเดียว เสร็จต่อมาเรื่องของมือจับนะครับ มือจับเนี่ยมันจะซ่อนอยู่ทางด้านใต้เบาะตรงนี้ครับ คือจะต้องจับเป็น grip ลักษณะแบบนี้ จับแล้วถามว่ามันเต็ม grip มือไหมสำหรับผมก็เต็มอยู่นะ แต่มันจะมีข้อสังเกตคือว่าเวลาเราขี่รถหน้าร้อนเช่นนี้ครับผมคือ U-box มันจะอมความร้อนพอสมควร แล้วผมจับไปเนี่ยพอดีผมเพิ่ง test รถเสร็จมาเนาะก็รู้สึกว่าร้อนที่ช่วงปลายนิ้วมือที่เราจับตรงเนี้ยอยู่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เลยเป็นข้อสังเกต ต่อมาเราจะมาพูดถึง performance เครื่องยนต์กันแล้วครับ เครื่องยนต์ลูกนี้มี CC มากกว่า X 300 อีกประมาณสัก 50 กว่า CC นะ แต่ว่าในส่วนของตัวเลขแรงม้าขยับขึ้นมา 0.7 HP แล้วก็แรงบิดเพิ่มขึ้นมา 1 นิวตันเมตร เมื่อเทียบความแรงที่มันเพิ่มขึ้นนิดนึงครับ กับเรื่องของน้ำหนักตัวที่บวกขึ้นมา 13 กิโลจาก X 300 คือตัวเนี้ยผมบอกเลยว่าเรื่องของอัตราเร่งความจี๊ดจ๊าดบิดติดมือจะสู้ X 300 ไม่ได้ครับ อันเนี้ยผมต้องเรียนตามตรงเลย แต่ G350 สไตล์รถของเขาแน่นอนเป็นคลาสสิกนะ ดังนั้นเขาจะได้ในเรื่องของความเรียกว่าขึ้นแบบเนิบๆเรื่อยๆ character แบบไม่กระชากอะไรพวกเนี้ยน่าจะชอบสไตล์เครื่องยนต์ของตัว G350 มากกว่าอ่ะต้องบอกแบบนี้ว่าอัตราเร่ง X 300 ผมว่าทำได้ดูดีกว่า แล้วก็เรื่องของความเร็วปลายเป็นยังไง ผมได้ลอง test อัตราเร่งถึง top speed นะครับ แต่อย่างที่บอกนะว่าอันนี้เราไม่ได้เอารถกลับมา test ที่บ้านทำให้ผมต้อง test ในช่วงเวลากลางวัน ซึ่งกลางวันเนี่ยรถมันค่อนข้างเยอะพอสมควรครับ ปลายเนี่ยผมทำได้ ก็ถ้านั่งหลังตรงจะอยู่ประมาณสัก 144 กิโลเมตรต่อชั่วโมงตามมาตรวัดนะ GPS มันจะประมาณสัก 130 นิดๆนะครับผมอ่ะเดี๋ยว เรื่องของอัตราเร่งถึง top speed เนี่ยผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ปุ่มตัว i ทางด้านขวาบนให้เข้าไปดูอีกทีนึง ส่วนถ้าผมหมอบเนี่ยจากที่ผมได้ลองแบบไหลสุดๆเนี่ยมันจะประมาณสัก 154 นะครับตามมาตรวัด แล้วก็เรื่องของตัวเลข GPS จริงจะได้เท่าไหร่นะครับ ก็สามารถกดดูได้ที่คลิป Top Speed นั้นอีกทีหนึ่ง เอาเป็นว่าภาพรวมเครื่องยนต์ลูกนี้ครับแรงกว่า X300 เพียงแต่ต้นเนี่ยมันอาจจะไม่จี๊ดจ๊าดเท่าเรื่องของน้ำหนักตัวที่มันเพิ่มมากขึ้น คือช่วงแบบ 120 103 ขึ้นไปเนี่ยยังเดินขึ้นมาเรื่อยๆ แต่มันจะไหลแบบช้าๆหน่อยแล้วอ่ะเป็นประมาณนี้ครับ เรื่องของตัวชุดระบบส่งกำลังสายพาน CVT อันนี้ก็ต้องบอกว่า smooth ไหมก็คือขึ้นแบบเรื่อยๆ แต่สำหรับตัวผมเองผมยังรู้สึกว่ามันมีcharacter ที่แบบสั่นๆอยู่หน่อยนะ อาจจะไม่ได้แบบ smooth แบบขึ้นลื่นแบบเรียบๆขนาดนั้น มันยังมี feeling แบบ vibration อ่ะแนวคลาสสิกให้อยู่นะสำหรับตัว Lambretta G350 คันนี้ โอเค และจุดต่อมาเรื่องของตัวระบบ suspension ช่วงล่างกันครับ ช่วงล่างเนี่ยดูเผินๆก็คล้ายๆนะครับสเปคเหมือนกับตัว X300 แต่character ที่ผมได้ลองขี่ดูเนี่ย ผมว่ามันมีความแตกต่างกันอยู่นะ คือ G350 จะเน้นแบบ feel ขี่ได้สบายๆกว่า คือมันจะดูนิ่มนะครับ นิ่มกว่า X300 feeling มันจะติดสปอร์ตแล้วก็แข็งกว่า ซึ่งก็จะมีข้อดีข้อเสียต่างกันสำหรับผม ผมรู้สึกว่าพอขี่เร็วๆเนี่ย คือตัว G350 น่ะมันหน้าโหวงๆอยู่นะต้องบอกเป็นประมาณนี้ คือเรื่องของ grip ยางอ่ะโอเคมันดีอยู่แล้ว แต่ผมรู้สึกว่าหน้ามันเบาๆอยู่เวลาขี่ความเร็วแบบ120ขึ้นไปอ่ะคืออาจจะต้องจับแฮนด์ให้มั่นนะครับอ่ะส่วนนี้ซึ่งต้องบอกก่อนว่ารถคันนี้มีการติดตัว windshield บังลมที่เป็นของแต่งมาให้ด้วยนะ แล้วก็โช้คหลังนะครับผมก็จะรู้สึกว่าคือมันเรียกว่านิ่มนั่งได้สบายกว่าเป็นแบบนี้แล้วกัน แต่สำหรับ feeling ส่วนตัวผมชอบแบบแน่นๆ คมๆ อะไรเงี้ยผมว่า X300 อ่ะมันจะดู feel สปอร์ตนะครับตอบโจทย์การขับขี่แบบรวดเร็วอะไรพวกเนี้ยนะครับเน้นซิ่งทำได้ดีกว่าอ่ะต้องบอกเป็นประมาณนี้ และต่อมาก็คือเรื่องของตัวระบบเบรกนะครับเบรกเนี่ยก็ดูคล้ายๆกันแต่เรื่องของสเปคจานเบรกเขาจะให้มาใหญ่กว่าตัว X300 ทางด้านหน้าด้านหลังเลย Feeling ในส่วนของตัวปั๊มบนเนี่ยผมรู้สึกว่ามันกดไล่น้ำหนักได้นิ่มนวลกว่าตัว X300 นะ X300 feel มันจะดูแข็งๆกว่านี้ การชะลอความเร็วถือว่าทำได้ดีนะครับผมเมื่อเทียบกับประสิทธิภาพของตัวรถที่มี ผมว่ามันทำได้โอเคเลยอ่ะต้องบอกเป็นแบบนี้ครับ แล้วก็เรื่องของตัวระบบเบรก ABS อันนี้เรียนตามตรงว่าผมแบบไม่ได้ลองซัดอะไรขนาดนั้นจน ABS ทำงานนะครับ เพราะว่าเราก็เอามา demo test แบบสั้นๆ นิดๆหน่อยๆอ่ะก็ต้องบอกเป็นประมาณนี้ครับว่าเบรกถือว่าโอเคและทำได้ดีกว่าตัว X300 ในมุมของผม มาพูดถึงการสรุปการขับขี่ G350 สัมผัสแรกกันว่าเป็นยังไงบ้าง ต้องบอกแบบนี้ว่า ราคาเนาะมันแพงกว่าตัว 300 ขึ้นมาประมาณ 60,000 ได้นะ ราคาแพงขึ้นมา 60,000 ซีซีมากขึ้นประมาณ 50 กว่า ซีซี แรงขึ้นมานิดหน่อย แต่ภาพรวม character แตกต่างกันค่อนข้างชัด G350 สำหรับคนที่เน้นการขี่แบบเรียกว่าสบายๆอ่ะต้องเป็นประมาณนี้แล้วกันขึ้นแบบเรื่อยๆ ไม่กระชากนะครับ จะชอบแนวรถคลาสสิกแบบ G350 มากกว่า แต่ถ้าเกิดใครที่แบบวัยรุ่นหน่อย ชอบแบบตืดๆบิดติดมือนะครับ คันเร่งแบบตอบสนองทันท่วงทีชอบ feel สปอร์ต ผมแนะนำให้ไป X300 เลยนะครับ ราคาก็จะถูกกว่า และก็เรื่องของการตอบสนอง character ก็ดีกว่า รูปทรงก็แล้วแต่คนชอบเลย ถ้าใครชอบ modern ทันสมัยก็ไป X300 ถ้าอยากได้ทรงแบบคลาสสิกแบบนี้ก็ต้องหันมา G350 อ่ะเป็นประมาณนี้ครับผม สำหรับราคาค่าตัวอยู่ที่ 215,000 บาท มีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 3 สีนะ ก็คือสีดำเบาะส้มคันนี้แล้วก็มีสีขาวเบาะส้ม และก็สีแดงเบาะแดงครับผมราคาเท่ากันทั้ง 3 สีเลย เพื่อนๆที่สนใจก็มาติดต่อนะครับได้ที่ Lambretta praram5 ตรงแถววงเวียนราชพฤกษ์นี้ได้เลยครับผม มาลองทดสอบหรือลองดูรถจริงอะไรกันได้เลยครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชม ยังไงฝากติดตามที่channel ของเราไว้ด้วยนะครับผมแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ